จังหวัดบึงกาฬระดับน้ำโขง สิบสอง เมตร ไหลกลับเข้าลำห้วยสาขาท่วมพื้นที่การเกษตรอีกรอบในปีนี้ ที่จังหวัดบึงกาฬระดับน้ำโขงในเช้าวันนี้วัดได้ สิบสอง เมตร แปด เซนติเมตร ต่ำกว่าตลิ่ง หนึ่ง เมตร เก้าสิบสอง เซนติเมตร ตลิ่งอยู่ที่ระดับ สิบสี่ เมตร น้ำที่เพิ่มสูงขึ้นไหลกลับเข้าลำห้วยสาขาต่างๆที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำโขงทั้ง สี่ อำเภอ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอปากคาด อำเภอเมืองบึงกาฬ อำเภอบุ่งคล้า และอำเภอบึงโขงหลงโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำที่อยู่ติดริมแม่น้ำโขง ถูกน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร ทั้งนาข้าว สวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมันนับพันไร่ ซึ่งเป็นการท่วมในรอบที่สองของปีนี้ ขณะที่โครงการชลประทานบึงกาฬโดยนายสรายุทธม่วงทอง ผู้อำนวยการโครงการชลประทานบึงกาฬ ได้สรุปสถานการณ์น้ำในเขตจังหวัดบึงกาฬว่า อ่างเก็บน้ำขนาดกลางจำนวนสองแห่งปริมาณเก็บกัก สี่จุดสามหกศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันเก็บกักไปแล้วที่ สี่จุดเจ็ดหนึ่งแปด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น หนึ่งร้อยแปดจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของปริมาณเก็บกัก อ่างเก็บน้ำขนาดเล็กในความดูแลของกรมชลประทานจำนวน แปด แห่ง ปริมาณเก็บกักอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสามเจ็ดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันเก็บกักไปแล้ว ยี่สิบสามจุดศูนย์หนึ่งเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เก้าสิบแปดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณเก็บกักและอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กในความดูแลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน สี่สิบสี่ แห่ง ปริมาณเก็บกักอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันเก็บกักไปแล้ว สิบเก้าจุดเก้าห้าหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของปริมาณเก็บกัก โดยอ่างเก็บน้ำจำนวนทั้ง ห้าสิบสี่ แห่งมีปริมาณเก็บกักรวมอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดหกหนึ่งหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันเก็บกักไปแล้ว สี่สิบเจ็ดจุดหกแปด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เก้าสิบหกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณเก็บกักทั้งหมด ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่น้ำดีมาก ส่วนที่ประตูระบายน้ำที่เชื่อมต่อกับริมแม่น้ำโขง มีประตูระบายน้ำห้วยคาด ตำบลปากคาด อำเภอปากคาด ระดับน้ำหน้าประตูระบายน้ำอยู่ที่ หก เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร โดยมีความสูงของระดับเก็บกักอยู่ที่ สี่ เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ระดับน้ำหน้าประตูระบายน้ำจึงสูงกว่าระดับน้ำเก็บกักอยู่ที่ หนึ่ง เมตร สี่สิบห้า เซนติเมตร และประตูระบายน้ำห้วยกำแพง ตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ ระดับน้ำหน้าประตูระบายน้ำอยู่ที่ ห้า เมตร หกสิบ เซนติเมตร ระดับความสูงเก็บกักอยู่ที่ สาม เมตร ระดับน้ำหน้าประตูระบายน้ำจึงสูงกว่าระดับเก็บกัก สอง เมตร หกสิบ เซนติเมตร จำเป็นต้องปิดประตูระบายน้ำทั้งสองแห่ง ส่วนประตูระบายน้ำห้วยบางบาท ตำบลชัยพร อำเภอเมืองบึงกาฬ ระดับน้ำหน้าประตูระบายน้ำอยู่ที่ ห้า เมตร หกสิบหก เซนติเมตร โดยมีระดับเก็บกักอยู่ที่ สี่ เมตร จึงสูงกว่าระดับเก็บกักอยู่ที่ หนึ่ง เมตร หกสิบหก เซนติเมตร ต้องมีการปิดประตูระบายน้ำหนึ่งบาน และเปิดประตูระบายน้ำสามบาน โดยมีการยกบานพ้นน้ำให้น้ำไหลลงสู่แม่น้ำโขงเพื่อระบายน้ำที่สะสมจากพายุบัวลอย และเตรียมรองรับมวลน้ำก้อนใหม่ต่อไป นี่ก็เป็นสถานการณ์ระดับน้ำทั้งในส่วนของแม่น้ำโขง สถานการณ์อ่างเก็บน้ำ แล้วก็ที่ประตูระบายน้ำนะครับ นี่เป็นสถานการณ์ที่ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับสถานการณ์น้ำที่จังหวัดบึงกาฬครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา